ทุกคนวันนี้ก็เออรู้จักกับธรรมชาติมากขึ้นไม่ได้ลงคลิปนานแล้ว วันนี้จะมาลงคลิปนะ วันนี้จะมาร้องเพลงขอรักคืนกลับมา มาเดี๋ยวเรามาร้องกันเลย สมุดทำไมสวยมาก นี่ทำเองนะเฮ้ย เฮ้ยไม่ธรรมดานะ สวัสดีทุกคนด้วยนะ มาหนึ่งสองสามร้อง อันนี้คือร้องสดนะ เหมือนชะตาลิขิตได้คอยขีดเขียนให้เราเจอกัน แม้เส้นทางยาวไกลจะหนักแค่ไหนจะไปเพื่อฝัน จะไกลสุดฟ้าค้นเขาทะเลคิดถึงคนที่ผูกพัน หัวใจลมพัดพาให้รักขึ้นมา เหมือนเดินไปกลางป่าเธอคือหยดน้ำที่เย็นชื่นใจ ทุกที่มีบรรเทาจากกี่ความเหงาก็พลันจางหาย คือการเดินทางด้วยใจฝ่าฟันทุกๆวันยังมีจุดหมาย ยังเดินก้าวไปเพราะใจเธอคือปลายทาง อยากหยุดวันเวลาให้ฉันและเธอไม่ต้องเจอการรำรา อยู่กับฉันได้ไหมเพราะเธอนั้นคือของขวัญจากบนฟ้าฟ้า อ่อนวอนสวงสวรรค์ต้องมีสักวันอ้อนวอนยังโชคชะตา ท้องทะเลขอบฟ้ากว้างไกลคิดถึงคนไกลให้สายลมหนาวพัดพาความรัก ให้คืนกลับมา เหมือนเพิ่งได้เข้าใจว่าความคิดถึงมันเป็นยังไง แม้เวลาเดินผ่านแต่คำว่ารักมันหยุดไม่ไหว กี่ความเงียบงันที่ฉันต้องเจอเมื่อครั้งที่เธอจากไป ฉันทรมานทุกวันคือการรอคอย อยากหยุดวันเวลาให้ฉันและเธอไม่ต้องเจอกันรำรา อยู่กับฉันได้ไหมเพราะเธอนั้นคือของขวัญจากบนฟ้าฟ้า อ่อนวอนสู่สวรรค์ต้องมีสักวันอ้อนวอนยังโชคชะตาท้องทะเลขอบฟ้ากว้างไกลคิดถึงคนไกลให้สายลมหนาวพัดพาความรัก ให้คืนกลับมา อยากหยุดวันเวลาให้ฉันและเธอไม่ต้องเจอการรำรา อยู่กับฉันได้ไหมเพราะเธอนั้นคือของขวัญจากฟากฟ้า อ่อนวอนสวงสวรรค์ต้องมีสักวันอ้อนวอนยังโชคชะตาท้องทะเลขอบฟ้ากว้างไกลคิดถึงคนไกลให้สายลมหนาวพัดพาความรัก ให้คืนกลับมา วันนี้คือได้เท่านี้ก็ดีแล้วนะ โอเคบ๊ายบายทุกคน ลองพอไหมก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ถ้าคอมเมนต์ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน แค่แสดงความคิดเห็นมาก็พอแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะ แล้วก็ กดติดตามไว้ด้วยนะ อยากมีผู้ติดตามเยอะเหมือนเขาบ้าง อยากเป็นยูทูบเบอร์บ้าง <laughs> คือวันนี้ว่างก็เลยมาทำคลิปนะ บาย